ก็จะไปคาเฟ่คาเฟ่ชื่ออะไรนะคะวิลล่าคาเฟ่ค่ะว่ะวันนี้เราก็เตรียมตัวจะไปคาเฟ่นะคะพาคีรินไปด้วยตอนนี้คีรินกับพ่อกำลังใส่คาซีดกันอยู่ค่ะตามไปเลยนะ้เศรษาเศรษาถึงแล้วค่ะมีน้องดาวกับน้องเรืองน้องดาวกับน้องเรือง,องแล้วครับว,วันนี้จะพาคีรินมาดู สวนดอกดาวเรืองกันนะครับดูหน้าคิลินนะครับพ่อโอ,อ,อ,อม,มพ่อเตรียมตัวก่อนนะคระับโอ,อ,อ,อ้ไม่ล้อไม่ล้อกโอ้นี่อะไร นชอบผ้ายากจะะังเลูแม่ฝ่ายห้างด้วยนะ <c oughs> เราจะไปไหนกันคะพ่อเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับดอกดาวเรืองนะครับใช่มีดอกดาวเรืองกันไปกันเลยลลค่าน้เราานหลังเ,า,งเาก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับทุกคนไปดูกันนี่คี่วิกับคุณยายเดินไปก่อนเห็นไหมเดินไปชมก่อนแล้วค่ะกำลังกำลังแดดกำลังบดพอดี เย่ <Yeah. S 2> mm hmm. ตอนนี้เราอยู่ที่ส oh, uh, uh วนดอกดาวเรืองนะคะ mm. Mm. สวยไหมคะ mm. oh. <laughs> ถ่ายลูกเสร็จแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คินง่วงนอนมากเกอนที่ไม่ลูกบ้านจะปิดอยู่แล้วค่ะบ๊ายบาย